โอ้ครับเจอคันนี้นะครับ มากันให้สุดไปเลยคันนี้เนี่ยคือถ้า เขาเรียกอะไรอะคนไหนมาสายซิ่งสายแรงนะคันนี้นี่ผมว่าเกินพิกัดอยู่นะ มันคือเบนซ์ ร้อยเก้าสิบ อี นะครับ ร้อยเก้าสิบ อี ปัจจุบันก็มีหลากหลายรูปแบบนะแต่คันนี้ผมว่าเขาเขาชัดเจนนะมันเป็น จัดทรงมาเป็นรถซิ่งโดยแท้คือถ้ามองโดยทั่วไปมันก็เยอะอะมันถือว่าเยอะเลยนะคันนี้นะเยอะในทุกๆด้านอ่ะเออคือรถอย่างนี้วิ่งบนถนนปุ๊บเนี่ยคือคุณเขาเรียกอะไรโจทย์คุณเต็มเต็มถนนเลยอ่ะนะครับสภาพรถอย่างนี้แต่ว่าผมว่ามันชัดเจนนะลงมาแค่สองลูกมันดูหางปลาข้างหลัง อ่า ร้อยเก้าสิบ อี ทำสีแดงคันนี้ลงเครื่อง สอง เจ นะครับรายละเอียดให้มาแค่ว่า เครื่อง สอง เจ วี วี ที ไอ จบไม่อธิบายอะไรกันแล้วครับนะฮะผมก็แล้วก็มีอยู่สองรูปผมเห็นเท่านี้จริงๆนะสีแดงสดอ่าดูหางปลาลง สอง เจ สอง เจ ลงสมัยนี้ก็ต้องมีแสนละมั้งแสนหนึ่งได้นะลง สอง เจ อ่ากระจกมองข้างคือเรียกว่าแต่งสเปครถซิ่งเต็มที่นะครับแล้วผมมองเป็นการส่วนตัวนะ ทำขนาดนี้นะ คือถ้ามีดีแต่แค่ข้างนอกอะ่ะ โห ลงไปวิ่งบนถนนอายเขาตายเลยเพราะงั้นเนี่ยผมว่านอกจากลง สอง เจ แล้วน่าจะมีอย่างอื่นอีกเยอะมากนะครับคันนี้นะ แล้วเดี๋ยวพอบทสรุป ไปเห็นราคา ผมก็ว่าคำนวณบวกลบคูณหารยังไงนะนะ มันก็คุ้มอ่ะคุณจะซื้อไปเก็บจะซื้อไปซิ่งหรือว่าเอางี้ไหมถอดอะไรขาย <laughs> คุณถอนทุนเลยนะเบนซ์ ร้อยเก้าสิบ อี ตัวนี้โดยทั่วๆไปก็ละประมาณ แปดหมื่น เจ็ดหมื่น เก้าหมื่น แล้วแต่สภาพแสนหนึ่งก็มีนะครับ แต่อันนี้นี่ของที่แต่งมานี่ผมว่าคุ้มค่ามากนะ รูปมันมีอยู่สองรูปเท่านั้นเองก็เลยไม่รู้จะทำยังไงแต่เอาไปดูราคาครับดูราคากับสภาพที่เห็นนี่นะ เบนซ์แล้วก็สิบ อี แต่งโคตรคุ้มเลยแสนสองหมื่นห้าพันแต่ต้องเป็นคนเยอะพอสมควรนะต้องชอบรถแนวนี้นะแต่งแบบเยอะๆลงไปบนถนนโจทย์เต็มเมืองเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณคุณไม่มีโอกาสขับรถช้าๆได้เลยอะไรประมาณนั้นนะหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทผมว่า อืมผมประเมินส่วนตัวผมว่าคุ้มนะ อย่าถามว่ากล้าขับไหมดีกว่าอย่างน้อยๆมันก็ไม่เหมือนใครบนถนนนะเออนะฮะก็เอาเป็นว่าคนที่มีแนวคิดเดียวกันคันนี้ผมว่าคุ้มนะเครื่อง สอง เจ สนใจติดต่อไปนะครับอ๋อเขา remark ไว้ให้อีกอันหนึ่งรถอยู่หัวหินครับนี่อาจจะเป็นหนึ่งของดีของหัวหินก็ได้นะครับเมืองเล็กๆวิ่งกันบึ้ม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 เลยนะอ่าโชคดีกับรถคันนี้ครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไปเลยครับรถดีๆมีมาเป็นประจำ